Audio Jungle. Audio Jungle.
หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ สวยงามด้วยไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ในหน่วยความเรียนรู้นี้นะคะจะนักเรียนจะทำความรู้จักกับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ให้ได้รับความสำเร็จนะคะ ไม้ดอกนะคะเป็นพืชที่ปลูกเพื่อความชมความสวยงามของดอกนะคะ เช่น ดาวเรืองนะคะ บางชื่น แพงพวยนะคะ อย่างนี้นะคะเป็นต้นนะคะนี่คือไม้ดอกนะคะ ในส่วนของไม้ดอกนะคะ ส่วนไม้ประดับนั้นนะคะ เราเป็นไม้ที่ปลูกเพื่อเอ่อชื่นชมสีสันความสวยงามของต้นไม้นะคะ หรือใบไม้นะคะ หรือลำต้นของใบไม้นะคะ เช่น ต้นพลูด่างนะคะ ต้นบอนสีนะคะ หรือต้น ฤาษีผสมนะคะ อย่างนี้นะคะฉะนั้นคำว่าไม้ดอกกับไม้ประดับจะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ได้รับความสำเร็จนะคะ จะปลูกยังไงให้ได้รับความสำเร็จคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนั้นนะคะ ถ้าจะปลูกให้ได้รับความสำเร็จนะคะ เราต้องมีขั้นตอนในการปฏิบัตินะคะ ที่ต้องมีการวางแผนไว้ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง มีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เช่น ดินร่วนนะคะ ปุ๋ยหมักเปลือกมะพร้าวสับ หรือไม่ก็เป็นแกลบขี้เถ้านะคะสองก็คือมีการเตรียมสถานที่และดินปลูกนะคะ เช่น กระถางดินเผานะคะ ถุงพลาสติกนะคะ หรือถ้วยพลาสติกที่เหลือใช้นะคะสามก็คือมีการเตรียมพันธุ์ดอกไม้นะคะ ไม้ประดับไม้ดอกนะคะ โดยมีการเตรียมนี้นะคะ จะมีการปลูกโดยใช้เมล็ดนะคะ อาจปลูกด้วยเมล็ดโดยตรงหรือเพาะต้นกล้าก็ได้นะคะ หรือการปลูกโดยใช้ส่วนต่างๆของพืชนะคะ เช่นการ การใช้กิ่งตอนนะคะ กิ่งปักชำนะคะ หัวหรือเง่าของพืชนะคะสี่นะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ ควรมีการบำรุงรักษานะคะ เช่น มีการรดน้ำอ่ามีการรดน้ำทุกวันนะคะทำที่บังแดดนะคะ หรือใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงรักษานะคะ ให้โตไวนะคะ นักเรียนนะคะสามารถใช้ปุ๋ยในการหมักชีวภาพนะคะ หรือปุ๋ยชีวภาพที่สามารถทำได้จากในบ้านเรือนของนักเรียนเองนะคะฉะนั้นการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนั้นนะคะ นอกจากที่จะ มีขั้นตอนในการปลูกอย่างเป็นขั้นตอนแล้วเพื่อให้ได้ความสำเร็จนั้นนะคะ นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ และก็ต้องดูแลรักษานะคะ ไม้ดอกไม้ประดับของนักเรียนนั้นถึงจะมีความเจริญงอกงามได้นะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของ สองจุดสอง นะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มสีสันและความงามนะคะในหน่วยที่ สองจุดสอง นะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มสีสันและความงามนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ เราจะพูดถึงการปลูกไม้ดอกนะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ดอกเช่น ดาวเรืองนะคะ บานชื่นใช่ไหมคะมีมีดอกอะไรอีกคะที่นักเรียนรู้จักไม้ดอกนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเยอะแยะมากมายนะคะเช่นคุณนายตื่นสายเป็นต้นนะคะทีนี้ไม้ดอกที่เรานิยมนำมาปลูกกันมากที่สุดนะคะได้แก่ดาวเรืองนะคะเพราะว่าเราสามารถสร้างรายได้จากการปลูกได้นะคะและสามารถนำมาตกแต่งพื้นที่ให้สวยงามโดยจะมีอายุในการปลูกนะคะจนมีดอกประมาณใช้เวลาประมาณหกสิบวันนะคะในการใช้ดาวเรืองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยดาวเรืองเนี่ยเมื่อปลูกเสร็จแล้วครบหกสิบวันแล้วมีดอกเนี่ยเราสามารถที่จะ นำส่วนของดาวเรืองหรือว่าส่วน ของไม้ไม้ดอกเนี่ยค่ะไปตกแต่งตามสถานที่ต่างๆได้นะคะส่วนไม้ประดับนะคะที่เรานิยมปลูกกันนะคะเช่น อย่างนี้ตัวอย่างนี้นะคะอันนี้ตัวอย่างของการใช้ดอกดาวเรืองประดับในพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อความสวยงามนะคะส่วนไม้ประดับนะคะเช่นต้นโกศลนะคะต้นโกศลเป็นไม้ประดับที่เป็นทรงพุ่มนะคะมีใบสวยงามนะคะเจริญเติบโตได้ในดินทุกชนิดนะคะระบายน้ำได้ดีนะคะส่วนมากนะคะใช้มาตกแต่งบ้านนะคะและพื้นที่ให้สวยงามนะคะอันนี้ต้นโกศลนะคะนอกจากต้นโกศลแล้วนะคะ ยังมีต้นพลูด่างหรือมีไม้ประดับต่างๆนะคะที่เรานิยมนำมาประดับบ้านเรานะคะ ที่นี้นะคะในเรื่องของปุ๋ยชีวภาพและสารสมุนไพรป้องกันจำกัดจำ กำจัดศัตรูพืชนะคะในหน่วยนี้นะคะจะสอนเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพนะคะในเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะเราใช้ เศษผักนะคะพืชผักนะคะที่เหลือจากการตัดแต่งหรือตัดทิ้งของชาวบ้านนะคะหรือชาวสวนนะคะหรือแม่ค้าที่ขายผักในตลาดนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยการทำปุ๋ยนะคะสำหรับเร่งให้พืชที่ปลูกเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะคะโดยการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะซึ่งต้องหาซื้อจาก กรมพัฒนาที่ดินหรือสถานที่พัฒนาที่ดินในท้องถิ่นนะคะ การทำสมุนไพรป้องกันการกำจัดศัตรูพืชนั้นเป็นวิธีการที่ใช้สมุนไพรหลายชนิดนะคะมาจัดทำนะคะ เช่นขิงข่าตะไคร้หอมนะคะสะเดาซึ่งมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้สูงมากนะคะฉะนั้นปัจจุบันนะคะเราจึงนิยมทำปุ๋ยชีวภาพในครัวเรือนนะคะเพื่อเอาไว้ใช้เองเหตุผลที่เราทำปุ๋ยชีวภาพในครัวเรือนเอาไว้ใช้เองเพราะอะไรคะเพราะว่าทุกวันคุณแม่ต้องทำกับข้าวถูกไหมคะก็จะมีเศษ อาหารเศษอาหารหรือเศษผักพวกนี้ค่ะเมื่อเหลือใช้แล้วนำมาหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพและเราก็สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้เป็นเร่งหรือบำรุงรักษาต้นไม้ของเราทั้งไม้ดอกไม้ประดับรอบบ้านเราให้เจริญงอกงามได้นะคะเป็นการประหยัดอีกวิธีหนึ่งนะคะและเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ